พบกับผมจารย์สอนลุยแหลก ครับสวัสดีครับพบกับผมจารย์สอนลุยแหลกนะครับ
รุนแรง นะครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับที่มีเจนชัยนะครับจะมาเฝ้าระวังนะครับ
ใช่
ซึ่งหลังสวนของน้าผมนะครับ
คือมีคนใช้ปริศนา
ใช่มี
คือมันเมาหลายวันละไม่รู้ว่ามันเป็นใครหรือว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่นะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจดูนะท่านผู้ชมหรือว่าจะเข้าไปถามดู
ว่าเป็นใคร
ใช่แล้วก็ชาวบ้านแจ้งเรามาแต่ว่าชาวบ้านนะไม่กล้ามาดูเพื่อแบบมันมีมีดมันแอบมีดไว้นะมีดมันยาวมากเขาบอก
ใช่ครับ อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราไปดูหรือว่าเราไปถามดูว่ามาจากไหนหรือว่าเสพยาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ
อืม
กลัวมันไปคุกคามกับชาวบ้านนะท่านผู้ชมนะ
อืมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแล้งด้วย
แรงด้วย
แล้วก็บ่อที่น้าผม เลี้ยงปลาไว้นะครับ
ก็แห้ง
ซึ่งตอนนี้
เริ่มแห้ง
มันแห้งหมดเลย
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาแอบขโมยปลา นะไปซื้อ กินเหล้ากินยาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลาว ใช่
เพราะว่าตอนนี้ น้ำค่อนข้างที่จะแบบ
แล้ง
แห้ง
แห้งเลยแหละ
แห้งมากเลย
ใช่
เราไม่รู้ว่ามันจะ มาแอบขโมย เอาปลาไปขายแล้วก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่หรือเปล่านะ
ใช่ ไปจ้าเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยเดี๋ยวมันก่อนที่มันจะทำอะไรเสียหายกว่านี้
โอเคเดี๋ยวจะ โอเคก่อนที่จะไปก็ขอคนละหนึ่งไลค์
หนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับพวกผมทั้งสองคนด้วยนะครับไปเดี๋ยวเรารีบไปเลยจ้ะ
โอเคครับผมไป let's go ไป
เลยนะครับ
นี่นะครับ
ใช่
ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยวมากเลยนะครับ
นี่จังหวะมันโคต้นมันม่วงเต็มเลย
เพราะว่า ปลูกไว้หลายอย่างนะครับเพราะช่วงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะแรงมากเลยครับ
เมื่อกี้เหมือนจะมีเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ
ทาง เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม
นี่
ได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ตลอดทางเลยนะครับ
มันไม่ต้นมะม่วงแล้วนะครับ
นะ ลองดูหญ้าเนี่ย แห้งหมดเลยนะครับ แล้วก็พอดี นาผมนะครับเลี้ยงปลาไว้อยู่ นี่นะครับช่วงท้ายสวนนะ
เมื่อกี้ตัวอะไรโดดลงมาไม่รู้
ใครพวกไก่ป่านะ
นี่ เป็นลูกมะม่วงแบบใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม
นี่ เห็นไหมครับ
ลูกเป็นเริ่มเห็นไหม
ก็เลยมี
ท้ายสวนของจริงนะท่านผู้ชม
คนชอบมา แอบเข้ามานะครับช่วงดึกๆแล้วก็
แล้วก็ชอบมาขโมยของนะ
มันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะมันมาแล้วมันไม่ไปไหนเลยเจน ได้ยินชาวบ้านเรียก ร้องเรียนมา
ใช่
บอกว่า มีคนมาละวาดอยู่แถวนี้ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม
นู่นมันจะมีอะไรอยู่บนต้นไม้ใต้ป่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
เป็นพวกไก่ป่าแหละ เพราะตรงนี้มันอยู่ใกล้ป่าเพราะว่ามันเป็นท้ายสวนเลย
แต่ว่าลูกมะม่วงแต่ละลูกเนี่ย บิ๊กฟูมากๆเลยนะ สวยงามมากเลย
เนี่ย
อันนี้เขาปลูกแบบธรรมชาติใช่ไหมจ๊ะ
เขา ใช่ไม่ได้ใช้ยาใช่
ปลูกแบบออร์แกนิกนะท่านผู้ชม
เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นมะม่วงสามสีหรือมะม่วงสามฤดูหรือมะม่วงอะไรนะ
อันนี้น่าจะหลายฤดูเหมือนกันนะ
แต่ว่ามันจะหอมมากเลยนะเห็นไหม
แล้วมันมีหลายแบบเหมือนกันนะ
เนี่ย คือเราต้องระวัง เพราะว่าคนที่เขาชอบมานะเขาชอบมาเอามะม่วงบ้าง ชอบมาขโมยปลาบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อปลานะ
แต่ว่า เพราะว่ามะม่วงเยอะมันก็เลยเอาไปไม่หมด
เนี่ยมัน
มันมีหลายแบบเลยนะลูกสั้นก็มี
แล้วก็มันมีมะม่วงมันด้วยเนี่ยเจอไหม
เฮ้ย ตัวแล้วอาจารย์
มาเอาไม่หยุดแล้ว
มันเห่ามันหรือเปล่าวะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นะเจน
เฮ้ยอาจารย์ เจอได้ไง
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ ไหนเจน ใช่คนที่ชาวบ้านบอกหรือเปล่า
จานมานี่
ไหน
มานี่มาดูนี่มาดูนี่
เฮ้ย มันตื่นแล้วมันตื่นแล้วแอบแอบแอบ
เจอแล้วเฮ้ยมันถือขวดเหล้าด้วย
เฮ้ยแอบไปก่อน
มันถามนะอาจารย์
เดินเดินเดินเข้าไปทำเลยเจน
ไปนี่จัดถือให้ผมก่อนเดี๋ยวเข้าไปถามดู
อาจจะเป็นพวกตัวตึงก็ได้
ใช่ ไม่ตึงอะ
เฮ้ย
จับแบบนี้
มันบอกว่าอย่ามายุ่ง
มันพูดเลยทำไมร่างมันแบบผอมมากๆเลยอะ จานลองซูมดู ใครครับ
เฮ้ย
นี่มันกี่ทุ่มแล้วจ้ะ
เกือบเที่ยงคืนแล้วมั้งเนี่ย
เกือบเที่ยงคืนแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ยไม่หลับไม่นอนเหรอ
ทีนี้มันที่ของน้าพี่นะไม่ใช่น้าพี่นะ
ไม่หลับไม่นอนเหรอครับ มาอยู่ไหนครับ
เหมือนกับมันจะโมโหนะเจนชายลองเข้าไปคุยดู
เนี่ยคือแบบผมรีบมากๆเลยดูจากการแต่งตัวของผมนะ
นะเหมือนกับมันจะโมโหมากนะเฮ้ยมันออกมาแล้ว
จามมันนี่จามมันนี่
เหมือนกับมันจะมาหาไม้อะเจน
อยู่ที่ไหนครับ ไหนเราแค่ถามดูว่ามันเป็นใครกันแน่ มันบอกว่าอย่ามันยุ่งกับกู นะ ซึ่งมันเนี่ยมันอยู่ที่นี่หลายวันแล้วชาวบ้านบอกนะแต่ว่าเว
มาทำไม
ลาชาวบ้านบอกเนี่ยมันจะเอามีดไล่ฟัน
เจน
ชาวบ้าน
ถามเลยมาทำไม
มาทำไม พี่อยู่ไหน แต่ว่าดูแบบตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
เจน ไปลองเข้าไปถาม
แล้วมาทำไมที่นี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่เห็นปะ นี่ก็ขวดเบียร์เห็นปะ น่ะดูทรง
แล้วมาทำไมแล้วมาทำไม มาอยู่นี่ได้ไง
มันไม่ใช่ที่ของเอง
ใครให้มาอยู่ นี่มัน ที่ของน้าของข้านะเว้ย
มันไม่ใช่ที่ของเองเข้าใจป่ะ
เล้งจะไปไหน
มัน
เอ็งจะไปไหนมานี่ดิ
นี่มันลบมันลบ มันลบว่ะมันลบ
มาขโมยปลาเหรอ ขโมยมะม่วงเปล่า
แล้วหมาเห่าแล้วมันไม่สนใจด้วยนะ
เฮ้ยแล้วมัน เอ็งออกมาคุยกันก่อนดิ
เฮ้ยจานลบจานลบ
เฮ้ย
จานลบ ลบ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 
เฮ้ย เป็นใคร
ลบลบลบ หาไม้หาไม้หาไม่เจอว่ะ
เฮ้ยเจน
ฮะ
เฮ้ย ว่าคนสติไม่ดีแน่เลย
มันจะตีแตกคนเนี้ย ดูทรงเนี่ย มันขี้ขวดเหล้า
เอ็งเป็นใครเอ็งเป็นใครบอกดิ บอกดิเอ็งเป็นใคร
เราต้องเอามันออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้นะจ๊ะนะ จ๊ะถึงดีๆนะเดี๋ยวกล้องมันจะสั่นหัวท่านผู้ชมจำมือ ทุกคน ช่วยกันดูนะ
นู่นไงนู่นไงไปนู่นละเจน
แล้วเราไม่สามารถที่จะมองหน้ามันรู้เรื่องด้วยนะ
เอ็งเป็นใคร
เฮ้ยจานมันเข้าไปเอาแล้ววะ มันเข้าไปเอาแล้ววะจาน เฮ้ยในบ้านมีมีดเปล่าวะ จานมันนี่
เอ็งไปไหน เอ็งมาทำไมที่ของข้าเนี่ยที่ของน้าของข้า เจนดูดิ
มันเข้าไปเอาแล้ววะ
เหมือนไปเหยียบอะไรสักอย่างอะ
มันเดิน
เดี๋ยว
ไปหนึ่งจานไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เดี๋ยวเช้าไปได้ เฮ้ย
เราเข้าไปถามดู
เฮ้ย เอ็งเป็นใคร
จาน จาน เอาไปใช่มันนี่ เอาตัวเดียวพอ เดี๋ยวมันไม่ถนัด
เขาไปถามเลย
เฮ้ยมันหายไปไหนวะจานอย่าเพิ่งจานมีมีด
เข้ามาเลย เฮ้ย เหมือนกับมันจะแอบแล้วว่ะ
ใช่ เฮ้ยแต่ว่าที่นี่ไม้สวยมากเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ออกมาดิ
จานอย่าเพิ่งเข้าไป น่าไปดูน้ำดิ
อยู่ไหน
เฮ้ยจาน จานอยู่ข้างหลังเรา
ไหนนะ
มันอยู่ข้างหลังเราเนี่ย ใช่ป่าวะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่เสียงเลย
นั่นมันอยู่ข้างหลังแล้ว
เฮ้ยทำไมมันไวจังวะเจน
นี่
เฮ้ยเป็นใคร
จำลุมจับแม่งเลยปะ
เอ็งเป็นใคร ไอ้เนาะ
นะที่นี่ก็เรามีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับนี่ มันจะ ประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับ
มันเป็นใคร
หายไปไหนวะ
เฮ้ย
จับไปหนึ่งจับไปหนึ่ง มาห้องเต็มเลย เฮ้ยนั่นเดินเข้าไปรู้เลย
เฮ้ย
จ่าใจเย็นจ่าใจเย็นจ่าดักมาฝั่งนี้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
กลิ่นเหล้าบานเลยอะ
มันเดินเข้าไปที่เดิมแล้ว เฮ้ยทำไมมันไวจังวะเฮ้ย
ไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยจ่าใจเย็นจ่าใจเย็น
เฮ้ยมันโวยวายแล้ว
ใจเย็นจ่าใจเย็น
เจนเข้ามา เอ็งเป็นใคร
จ่าสอนไม่กลัวเลยนะ พี่ยังไม่กลัวเลย
เป็นใคร
จ่าใจเย็นจ่าใจเย็น
มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน ได้ยินป่ะ เฮ้ย
มันอยู่นี่เนี่ยมันอยู่นี่
มันหลบไปหลบมานั่นแหละ
มันไม่อยากเห็นแล้วมันไม่อยากเห็นหน้าไง เหมือนแบบผมมันยาวเหยียดแล้ว
เฮ้ยเอ็งเป็นใคร
เฮ้ย นะ
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องยุ่ง เอ็งเป็นใคร
จานระวังจานระวัง
มาคุยกันก่อน
ระวังจานระวัง
เอ็งมาที่นี่ได้ไง ได้ยินไหม
จานระวังระวัง ระวังระวัง
บอกก่อนมาที่นี่ได้ไง
ระวังจานระวัง
ไม่ต้องยุ่ง รู้
มันมาจาก
เอ้า
แนวชายแดนหรือเปล่าวะดูทรงเนี่ย ไล่ยังไงก็ไล่ไม่ไปนะ
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น แต่ว่าบ้านเนี่ยดูสภาพดีมากๆเลย หายไปแล้วหายไปแล้ว มันเข้าไปข้างในป่ะไม่รู้ โอ้ยน้ำแห้งจริงๆไว้ท่านผู้ชมดูดิ
ใช่
น้ำแห้งเลยนะครับ
มันไม่แอบเอาปลาแน่
ใช่ไหม
เพราะที่เนี่ยมันยังมีอาหารอยู่
เฮ้ยเฮ้ยจาน จานอยู่นี่ ไม้บอลมันเริ่มเลยอะ
มันไม่ออกมา
นี่จานบุกแม่งเลย จาน
เฮ้ย
คุยดีๆเลยนะท่านผู้ชม
มาคุยกันก่อนได้ยินไหม
จานระวังระวังมันเอาไม้ฟาดหัวจานนะ เพราะระแวงเหมือนกันนะ
คุยกันก่อน หายไปนะ
เป็นไงวะ จาน
หายไปเลย
เฮ้ย
นู่นเนี่ยโอ้ย คุณไหวเลย
จานไล่ตีเลย โมโห
มาดิมาดิมาดิ
เอาไงจ้าเอาไง จาน
เจ๊
จ่ากล้าป่ะ ไม้มันยาวมากเลย
มากันเดี๋ยว
เฮ้ยไม้มันยาวนะเฮ้ยจานจานลงมัน
เจ๊
โอ๊ย ลงจานลงลงไป
นี่เก็บไว้นะเก็บไว้นะ
เฮ้ยจานระวัง
วัด
ระวังจานระวังระวัง
เฮ้ย คนสติไม่ดี
เฮ้ยจานระวัง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจานเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจานดู
ไป
จานรองเท้าหลุด
สติไม่ดี
โดนป่ะจานโดนป่ะ โดนไหม
โห
แต่ไม่หนึ่งจะเอาไงวะ โดนไหม
โอ้โหดูดิ
จะโดนเลยท่านผู้ชม
มันเป็น
ผมทีมันไปโดนทีหนึ่ง คือมันตีขาผมเจ็บมากเลยอะ
โอ้ เจน เดี๋ยวเราว่าเราต้องไปแล้วแหละ
เอาไงจะเอาพวกมาเพิ่มป่ะ
เดี๋ยวต้องเอาพวกมาเพิ่มเดี๋ยวต้องไปบอกคนอื่นเพิ่มด้วย โหมันไวมากเลย
เอาแล้ว
เจอไหม มันอยู่ในบ้านเสร็จมันโผล่ขึ้นมาเลย
อย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น ดูว่ามันขึ้นได้ไปแล้ว
โอ้ย ปวดเลยเจน
จะล้มเลยท่านผู้ชมดูดิ
มันตียังไงนะ
เออ ต้องอายุมาช่วยแล้วมั้ง
ใช่ เดี๋ยวให้อายุแล้วมูเอ
อายุนี่ของเจงนะ
ใช่อายุแล้วก็มูเออะ ต้องมากันหลายคน
เออ หรือว่าต้องมาดู นี่ไงจานเนี่ย เห็นบอกเต็มเลย
ใช่ เป็นคนสติไม่ดี
มันหายไปไหนวะ
เฮ้ย
มันหายไปไหนวะจาน มันหายไปไหนวะ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็โผล่มาข้างหลังนี่แหละ แสดงมันต้องมาอยู่นานแล้วเนี่ย
ใช่
เพราะว่าน้าพี่ก็เพิ่งบอกพี่ไม่นานเนี่ย ก็เลยเข้ามาสำรวจดู
ไม่ คือมันมาอยู่นานแล้วแต่เราเพิ่งเจอไง
ใช่ไง เพราะปกติเนี่ยคิดดูดิมันไวขนาดเนี้ย
ใช่
เมื่อกี้เราไปตามอยู่นู่นบอกโผล่อยู่นี่ไง
โคตรไวเลย
แสดงว่ามันต้องรู้ที่นี่อยู่เหรอเพราะเราตามขึ้นมาที่เนี่ยไม่ทัน เพราะเราเดินขึ้นมาจากนู่นลงมาจากนี่แล้วมันมาโผล่อยู่นี่เนาะ
เมื่อกี้ทีบมันไปทีนึง
โอ้
เพราะว่าตอนที่ผมทีบอะมันเอาไม้ตีหลังอาจารย์สอนแล้วนะท่านผู้ชม
ใช่ไง โอ้ถ้าเจนชัยไม่ช่วยนะ
ที่กระเด็น
เละ
บอกเลยถ้าไม่มีกล้องนี่ผมเนี่ย ถีบแรงกว่านี้อีกอะเพราะว่า
โอ้
อันนี้ไงเราจะเก็บเป็นหลักฐานไง
น่าเดี๋ยวเราชวนเพื่อนมาเพิ่มนะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็
จำไม่ไหวแล้วนะท่านผู้ชม
ไม่ไหวแล้วขอคนละ1ไลค์1ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์สอนลุยแหลกแล้วก็เจนชัยอารมณ์ดีด้วยนะ
ลุยแรกใช่
เดี๋ยว
วันนี้ลุยเลือไปหน่อย
วันนี้โหลุยแหลกเกิน
เฮ้ยจ้า รอก่อน มันจะอยู่มันยังอยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาไม่อยู่หรอกเจนมันเป็นคนสติไม่ดี
ไม้มันโคตรเจ้าเลยอ่ะ ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมันต้องรักษายังไง
ต้องมาช่วงเช้าอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาช่วงเช้าเนี่ยเราจะเจอหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวจันสอนลุยแรกขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะชวนมูเอ
ก้าวอะไรจ๊ะ เฮ้ยนั่น
แล้วก็อายุมา แค่นี้ก่อนนะ